สวัสดีครับพี่น้องครับพอกันกับผมพอดีทั้งช่องฮ๊อดดี้ลําเพลิน OFFiCIAL อีกครั้งหนึ่งครับพี่น้องห่วยคือพร้อมนอนเถอะน้อง
นอนกลางเดือนนี่ได้บ่
ได้ได้เบิดแล้วแล้วแต่สะดวก
ไอ้มีสาดบ่ไปไปนอนนี่
ชาดบ่ ไปยังไดมายังไดเดี๋ยวนี้
ส่วนนี้ไปกับไดมอนด์ก่อนครับ
เอาไปกับไดมอนด์
ครับ แล้วก็รอวันที่เก้าป๋าวอสิมา
เอา อ๋อ
ท่าป๋าวอเพราะว่าผมมานำป๋าวอ
ไปพักไปพักอยู่อั่นหาห้องพักเลยบ่
แม่นครับหน้างานพู้นล่ะป๋าวอเกิด accident ก็เลยได้มานี่
อ๋อโอไปกับไดมอนด์บ่ติ
ครับ
ไปพักจั่งใดบัดนี้
ก็พู้นแหล้วครับห้องพักแถวหน้างานพู้นแหละ
ไปพักรีสอร์ทบ่
แม่น
ให้วันไปนอนอยู่นำวัดนำหยังเลย
ไปนำวัดแฮ่งดีแหล้วครับ
เนาะมันประหยัดเนาะ
แม่น ไปนำวัดคันไปนอนนำวัดนี่แบกพัดลมไปนำนะ
แม่นบ่บ่ได้ใช้ฮอดพัดลมดอก
มันหนาวแม่นบ่
อือบ่แม่นมันบ่ได้มีผู้ใดใช้จักเทื่อนอนห่มปูสาดปูหยังแล้วก็แล้วโลดนะมันก็บ่ได้ร้อนปานนั้นอ้ายก็ไปเด้ออ้ายบ่ได้มีพัดลมจักเทื่อ
แม่นบ่
แม่นอ้ายก็ไปนอนหน้างานเดะ
นอนหน้างานนอนนำร่มไม้ร่มไม้
นำร่มไม้ร่มไรแม่นโอ๊ยสุดยอดแท้มื้อนี้ก็ไปนอนในวัดกับบักอั่นตัน
อ้าว เมื่อคืนได้นอนไสเมื่อคืน
ฮะ
นอนนี่บ่
นี่อยู่ในนี่วัดนี่ใกล้ๆนี่บ่แม่นมื้อคืนเดะมื้อวะยามวันนอนนอน
ป๊าด คือนอนหลับวะ ผมนอนบ่หลับเดะ
ยามวันแหม
อืม
หลับแล้วเนาะยามมื้อคืนมันบ่ได้นอนก็หลับตั่วยามวัน
ร้อนร้อนนี่เอาโลดแหล้ว บ่หลับโลด
มันบ่ร้อนลมว่าซั้นบึ้มบึ้มอยู่ ช่วงนี้มัน
ลมจนหนาวว่าติ
อือช่วงนี้มันอากาศมันพอได้อยู่คือจั่งมื้อคืนนี้แหล้ว
ครับ
ต้องได้ใช้ผ้าห่มแต่ว่าคันช่วงร้อนร้อนช่วงนี่แหล้วจักหน่อยเข้าหน้าร้อนนี่ก็สิโอ้ต้องได้ใช้พัดลมคือว่านั่นล่ะนอน
ใช้พัดลม แต่แต่หน้าหนาวผมยังใช้พัดลมอยู่ คนมักนอนหนาวหนาว
ว่าซั้นเฮ็ดงานบ่ได้ยามคืนเอ้าแล้วซุมไอ้น้องเขาเจ้าไปจั่งใดหั้นชมพู่ก็ไปกับไอ้นัทบ่
เพื่อ บ่จักครับ สิไปนำกันล่ะมั้ง
แม่นบ่แม่นบ่มันมันมันคนละทีมเนาะ
แต่ว่าอยู่ท่าป๋าวอคันแม่นสิกลับมันก็
พอกะเทินบ่
โอ้ค่าใช้จ่ายหลาย พอกะเทิน
แม่น
เพราะว่าช่วงนี้รถแห่แฮ่งบ่มีงาน
แม่นบ่
แม่นครับ เขาเจ้าเลื่อน
อืมเขาเจ้าเลื่อนเนาะ
เลื่อนไปหามกราเบิดเลย
อือ อืมพู้นแหล้วหน้าพู้นแหล้วงานหลาย
เลาะเลาะพู้นแหล้วสิ้นเดือน
อืม
แต่ว่าก็มีอยู่พอ พอนี้ พอได้ไปอยู่
อืมโอ๊ยพู้นมาแล้วบัดนี้มาแล้วมาแล้ว
นั่นแหละ
น้องอุ๋งอิ๋งไปไสเทื่อพระเอกนี่แหล้วสบายนอนนอนเนี่ยไปทางไหนครับพระเอกไปหน้างานเลยบ่
ใกล้ๆนี่ล่ะ
หารีสอร์ทใกล้ๆพู้นวะแม่นบ่ครับอ๋อคันบ่ไปนอนวัดนำกันไหวบ่ไหวบ่นอนวัด บ่คือดอกติถ้าใจก็อยากไปนอนวัดแหล้วเนาะครับเนาะ
พอนนท์มันชวนไปนำ
เนาะเอาสอดไปแล้ว
บ๊ายบายเซรามูน
บ๊ายบายเซเลอร์มูนโอ้ย
บ๊ายบายซินจัง
บ่ไปนำเด้อหมอชิดสองนั่นน่ะ
คือตัวการ์ตูนซินจังเนี่ย
โอ้ตัวการ์ตูนชินจังพะนะวะ
เคยเห็นบ่พ่อ
เคยเห็นแล้วเนาะ
อุ้ยแต่ว่าหลายสิบอกให้ฟังภรรยาพ่อ
อืม
หน้าตาคือพ่อเป๊ะเป๊ะ
เอ้า
อีหลี
ที่จริงเป็นอ้ายกับน้องกันเดะ
ว่ามันแฝดอู้กะจอยเอ้ยคือว่ากันยาใส่หูดังซะ เอามันบ่ได้ไกล
มันบ่ได้ใกล้เดะ
มันบ่ได้ไกล
ฮะโอ้ยไปหาถอดชุดซะแหมโอ้ยก็แม่นอยู่ เขาท่าเก็บของแหมโอ้ยอีกสองย่างไปนี่ฮอดพอดีตั่วอาราเล่
เป๋าเอยรองเท้า
อาราเล่
เขาเอวแม่แล้วค่ะ
นี่ดิ การ์ตูนแหม
สภาพ สภาพเมื่อหนึ่งได้แต่ว่ามันของถูก
บ่
ต่อมือแรงได้เลยเดี๋ยวนี้ไหม
นี่ไง
แค่เป็นตัวก็ตัวผู้หญิงอะมันมีแว่นตา
งานที่ผู้หญิงใส่แว่นตา เพิ่นว่าเขาเป็นเซเลอร์มูนเด้เขาว่าเจ้าของคืออาราเล่ป๊าดพี่น้องครับเห็นนะ
เนี่ยมาสู่กันกินอีกแล้ว
โอ้ยเนาะ
ให้นำมาสู่กันกินอีกแล้วนั่นไง
จักแม่นหลายคักเนาะ จักแม่นหมู่เจ้าโพดโพบักโมบักแตงเบิ่งพี่น้องครับ แต่ละคนเว้ยเนาะจักแม่นหมู่เจ้าคักเนาะพู้นน่ะสองกล้องสามกล้องเนาะมึงน่ะพู้นโอ้ยโพดโพเนาะ <laughs> ว่าแต่ได้ว่าหยังหยังพ้อยังพ้ออยู่ เออ
แต่ว่าเวลาถ่ายคลิปเนี่ย
กินข้าวแซ่บแล้ว
แรงคนละถ่ายอีกคลิปหนึ่ง
เราสิไปเราสิไปจักโมงมื้อนี้
ไปเลยวะ
เราสิไปพู้นเข้าไปตลาดจักโมง
โอ้สิบเอ็ดโมง
ตื่นขึ้นเนาะอ้ายเนาะ
เออ มันเปิดตลาดมันเปิดสิบเอ็ดโมง
พอดี พอดีสิไปหาเลาะเบิ่งอั่นกางเกงในมือสองนะ
เออ
มันมันตลาดโรงกลึงจั่งใดโรงเกลือซั้นตั่ว
เออ
ลงลงครึ่งขึ้นหนามึงเหรอ
<laughs> วางแล้ววางแล้ว
มันอ่านแล้วถือถือลูกน้องซ้
งานเข้าโอ้ยล่ะฮ้อนเงินบ่คือจั่งใดก็เดี๋ยวนี้คือจั่งโพดจั่งโพดแท้
พงศธรครับ
โอ้ติคือสบายแต่ถืออ้ายนำอีกจักเครื่องนะ นางเอกก็
ไอฮอดดีอะแนมแตาผู้สาวนั่นล่ะ
พอนางเอกเด้อ ฮ้อนเงินเด้อนั่น
จะมาเป็นนางเอกเนี่ยพี่
นี่ทั้งหลังนี่คัก
ใช่จากของตึกใบยกก็ยังหอน
ธรรมดา
ตึกใบหยกช่วงนี้ไม่ค่อยมี
มาฝึกงานซื่อๆมาฝึกงานซื่อๆ
กันลาคนนั้นฝึกงาน
ที่จริงบ่มาก็ได้เดะนี่ นอนอยู่เรือนซื่อๆก็ได้เดะนี่
มาฝึกงานกับอ้ายกันใช้
มาฝึกงานซื่อๆ
เขาเฮ็ดจังไหนเขาเป็นจังไหน
โอ้
ก็ลองอวดไหม
โอ้ย
ของในรังก็ได้
อันนี้ ไปจั่งใดมาจั่งใดก็คือจั่งพากันได้ขี่รถ อั่น มื้อนั้นคือได้ขี่รถ
เมื่อได้ก็
อั่น ได้ทางนั่งท้ายกระบะซั้นดอกมื้อนั้น คือ Vintage แท้ซั้นดอก
ตั้งแต่ฟอร์จูเนอร์พังไงก็ซ่อมยังไม่เสร็จใช่ไหม แล้วก็
อืม
มากับฝ้ายนิรุบล
อ๋อบัดนี้
รถฝ้ายก็มาพังอีกที
เซา ได้แล้วแม่นบ่ มันเซาแล้วแม่นบ่
นั่งรถบอส
อ้อ
แล้วก็รถบอสไปรับ รับลงสะพาน
อ๋อ
รถคันนี้
เออ แล้วก็มานั่งคันนี้คันนี้บอสก็ขึ้นแล้วนะ
อ๋อ
รถหมัน
อืม
รถสปอร์ต
มาสร้างว่าแท้เนาะบัดนี้
สปอร์ตเปิดประทุน
เอานี่บ่ อ้ายว่าใส่หลังคาว่ะ
โอ้ยมีโทรศัพท์อยู่บ่บ่กล้าตั้งกล้องไหม
อิหยัง
คนมันหลาย
ตื่นแม่นบ่ แต่อ้ายยังตื่นเนาะ
บ่ได้ให้ดอนนี่
พู้นนะครับ ลงแล้วครับ ลงแล้วครับ ถ่ายแต่โดนโดนพู้นครับ อ่าโชคดี โชคดี กินส้มแล้วบัดกินส้มอืม
น้ำลายแตกน้ำลูก
บัด
ย่างไปมันหอดบุญเนี่ยเออไป
น้ำ
ให้เราจะข้ามเนี่ย
อั่น
ท่วงยังให้หัน
น้ำลายแตกนำลูกพู้นนะ บัดกินมาม่านั่นนะคือบ่ย้านผู้อื่นอยากนำ
แจ้งไม่หน่อยแล้ว
โอ้ยยังบ่ทันแล้วอยู่
การใช่
นี่เมียบ่นี่เมียบ่
จักรยานเนาะ
เจ้าโยไก่
อืมแม่นหยังบัดนี้
ก็ยืนอยู่หางคิวก็ต้องโป่งเส้นหางคิวใส่
แต่คำแหน่พะนะวะ
เขาเขาไปกันเนี่ยเขาปากคำแรกโป่งเส้นคิวกับแปะแต่ว่ามีเม็ดสองอะนะพอก็เลยคิดว่าน้ำลาย
บอลน้ำข้าวมันกำลังตก
ตกมาจากใส่
โอ้ยได้มาใส่บักม่วงหน่อยหั่นนี่ <laughs> อีกแล้วแม่หน่อยอีกแล้ว อีกแล้ว
แม่แม่
ซิมมันก็ซื้อดอกเว้ยมันมาแต่ไสอีกนี่อาด
อาบแน่นอนสิกินนั่น
มัน
ในที่สุดก็ได้กินจนได้เนาะ
โอ้ยไม้นะจะมากินบักม่วงมาเปล่าเนาะ
อยู่บ้านหนูซื้อหยังก่อน
ดุกดีกโอ้ยบักม่วงเขาอ่านคนบักม่วงแต่บักม่วงเขายังก่อน
ดุกดิกค่ะ
ขนหมักม่วงจังไหนเดี๋ยวนี้ขนหมาแต่ตัว เออ
ม่วงคน
ขนหมักม่วง
อย่าไป
พันแล้วเอาไอ้บ่ได้ล็อก โอ้ไอ้ล็อกอยู่ไปเฮาไปพี่น้องเฮาสำหรับคลิปนี้ก็ลาพี่น้องเพียงสมีก่อนกันแล้วกันครับ เดี๋ยวพอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับเซบี้สวัสดีครับไปเฮาไปไปไป
เจอกันอยู่หน้าวัดครับ
โอเคครับผม.